สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีทางพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู งาน DIY ของพรรธน์พลเองนะครับ อันนี้พรรธน์พลมา DIY จากรถไถ จากรถเกี่ยวข้าวนะครับไม่ใช่รถไถจากรถเกี่ยวข้าวเดินตามของญี่ปุ่นนะครับที่มัดแล้วที่เกี่ยวแล้วก็มัดมัดมัดออกมาเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนนะครับ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับพรรธน์พลไปซื้อมานะครับก็เลยซื้อมาก็เลยเอามาคิดดัดแปลงว่าเออน่าจะเอามาดัดแปลง เป็น อ่าได้เกี่ยวหรอกนะครับคนผมก็เลยเอามาดัดแปลงเอามา modify เป็น รถเกี่ยวหญ้าแพงโกล่านะครับ เกี่ยวหญ้าแพงโกล่าให้วัวหรือว่าเป็นเกี่ยวหญ้าหน้าบ้านอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูฮะหลักการวิธีการ เดิมๆก็เป็น รถเกี่ยวข้าวนั่นแหละนะที่ผมเอามาดัดแปลงโดยโดยที่ผม อาอาศัยอาศัยตัวตัวตัวนี้นะครับตัว ใบตัดนะใบตัดเดิมๆมามากับเครื่องตัวนี้ก็เป็นแค่สี่สี่ใบห้าใบเองนะครับทีนี้ผมก็ไปหาซื้อ ตัวตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าใบตัดหญ้าตัว ของคูโบต้าสมัยเดิมๆนะร้อยเมตรยี่สิบนะแล้วก็มา modify ใส่กันนะจะได้ตัดหน้าได้ตัดหญ้าได้หน้ากว้างขึ้นนะครับ หลักการมันก็คือ ตัวเนี้ยเป็นเฟืองครับเฟืองเป็น เขาเรียกลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวลูกเบี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมตรงมือโลลูกเบี้ยวนะครับ น้ำมันหมดพอดีเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวลูกเบี้ยวนะครับ อ่าเนี่ย นี่เห็นไหม เสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ทดลองตัดแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับทดลองตัดแล้ว ตัดหน้าได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับ โดยการที่ ผมใช้เพลาเพลาปั่นจากเครื่องตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้พอดีมันมีจะมันมีอ่า อันนี้พอดีเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสังเกตดูนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วผมจะดับเครื่องนะฮะเห็นไหมเพลาปั่นละปั่นมูเล่ มูเล่หน้าสามมาที่อ่ามามูเล่หน้าสิบเพื่อที่จะปั่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทำสีนะครับเดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดที่ดูว่าขาดโครงสร้างตรงไหนก็ จะทำสี ตัดหญ้าแพงโกล่าได้ดีทีเดียวเลยฮะ ตัดทีนึงก็ได้ เมตรยี่สิบนะฮะเดินหน้าอย่างเดียว ปล่อยให้ทำงานอัตโนมัติก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดที่เลี้ยงวัวนะครับสนใจคันนี้นะผมขายนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าครับทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูงาน DIY ของพรรธน์พลเองนะครับ หลังจากที่ทำรถไถดัดแปลงด้วยแล้วก็เอารถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นนะฮะ มาดัดแปลงเป็นรถตัดหญ้าแพงโกล่าสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะฮะ ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอธิบายรายละเอียดกันก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่า รถคันนี้มันถูกดัดแปลงมาจากรถอะไรครับ เดิมทีนะครับเป็น รถ เกี่ยวข้าวจากนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่น เป็นรถเกี่ยวข้าวที่เกี่ยวเดินเกี่ยวแล้วก็ เกี่ยวเสร็จก็มัดใช้เชือกมัดแล้วก็ถีบออกถีบออกมานะครับผมซื้อมา เอาไว้สำหรับทำ เครื่องตัดหญ้าโดยเฉพาะเพราะว่าถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวบ้านเราก็คงจะไม่ใช้กันแล้วนะครับแบบเดินตามแบบนี้นะก็เสียเวลาก็ ผมก็เลยซื้อมาเพื่อมา DIY เป็นรถเกี่ยวข้าวออกมาแบบนี้นะครับ ที่ผมซื้อรถคันนี้มาเพราะว่าผมมองเห็น อุปกรณ์ของเขาก็คือพวกเฟืองนะพวกเฟือง พวกอันเนี้ยมันจะง่ายง่ายมันจะง่ายสังเกตดูผมรถผมทั้งคันนะผมมีสายพานแค่ตัวเดียวนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เนี่ยเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับเขาจะมี เนี่ยตัวเนี้ยตัวแกนเพลานะที่ผมต่อจากแกนเพลาตัวนี้มานะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีเฟืองเฟืองข้างในนะครับเฟืองข้างในผมก็เอามา DIY โดยการที่หา เหล็กเผาหกหุนมา พอดีมันมีรูแล้วผมเจาะรูเข้าไปแล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบร้อยร้อยนะร้อยนะมานะครับแล้วก็ โยงมาที่นี่นะทำเหล็กขึ้นมารองรับ โยงมาสายพานสายพานนี่ได้เบอร์สี่สิบเก้านะครับแล้วก็มา มูเล่ตัวนี้มาขับ มูเล่ตัวนี้มูเล่ตัวนี้หน้าสิบนะครับมูเล่ตัวนี้ขับเพลานะครับล็อกเพลาปั่นเพลาเห็นไหม ปั่นเพลาเหล็กพวกนี้สี่เส้นนะเป็นเหล็ก เหล็กเพลาเหมือนกันเหล็กเพลาสามหุ่นนะครับเหล็กแข็งอย่างดีเลยนะครับเหล็กแข็งเหล็กขาวอย่างดีสี่เส้นผมใช้สี่เส้นแล้วก็ไม่มีที่กั้นกลางนะฮะเพราะว่า เหล็กนี้มันก็แข็งแรงอยู่แล้วมันไม่ใช่เหล็กก่อสร้างนะฮะนี่เวลาหลักการง่ายๆเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูใบใบตัดนะครับทุกคนเวลาผมหมุนเห็นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมท่านท่านท่านดูท่านสังเกตดูครับใบใบตัด ผมหมุนนะใบตัดมันทำงานเห็นไหมครับ ใบตัดมันทำงานปุ๊บ เพราะอะไรรู้ไหมนะตัวลูกเบี้ยวตัวตัวลูกเบี้ยวตรงนั้นเห็นไหมมันจะหมุนเห็นไหมเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วตัวนี้มันจะโยงกันหมดเลยนะจริงๆหลักการมันมันมาจากข้างในนู่นแหละ มันมาจากข้างในมันมาตามที่ผมบอกมาเขาแล้ว เวลา มันหมุนอย่างนี้นะครับแล้วก็ เหล็กพวกนี้ก็จะ พัดปลายหญ้าเข้าไปหาเข้าไปหาใบมีดนะฮะเข้าไปหาใบมีดมันจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะฮะทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหม มันทำงานพร้อมกันหมดเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ก็อุปกรณ์พวกนี้มันก็รถคันนี้มีทั้งหมดสามเกียร์นะครับเนี่ยเห็นไหม มีมีสามเกียร์ ไอ้ตัวนี้ก็ เป็นเกียร์ว่าง ใส่เกียร์แล้วนะครับนี่เป็นว่างถ้าเราจะทำงานแล้วก็กดตัวนี้ลงตัวนี้ก็พวกใบมีดก็จะทำงานเครื่องก็ติดนะฮะไอ้ตัวนี้ก็คือเดินหน้าอันนี้ถอยหลังนะครับ เกียร์นี่มีสามเกียร์ นี่น่าจะเป็นเกียร์เกียร์เร็วนะครับเกียร์พิเศษเกียร์เร็วหนึ่งสองแล้วก็มีเกียร์สามพิเศษด้วย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทดลองตัดกันนะครับว่าที่ผม DIY รอบนี้จะทำงานได้ดีแค่ไหน อาจจะถูกใจกับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่เลี้ยงวัวสักสิบตัวอย่างนี้นะครับ แลงค่ำมาเย็นมาก็ บ่ายๆมาก็ เอารถแล้วก็เอาอะไรเครื่องตัดหญ้าใส่รถไปฮะแล้วก็ไปตัดแป๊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 ดฮะเสียเวลาฮะไอ้คันนี้สตาร์ททีเดียวแล้วก็ เดินหน้าแป๊บเดียวนะครับ เมตรยี่สิบนี่ถ้านาบิ่งหนึ่งก็ไร่หนึ่งนี่ก็ ตัดแค่วันละสองสองรอบพอนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูการทำงานของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่า ทำงานได้แค่